วันนี้เรามีวิธีแก้ลูกไก่เดินขาถ่างกันนะคะ เมื่อลูกไก่ออกใหม่มีลักษณะการเดินขาถ่าง ขาลากข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เราก็มีวิธีแก้โดยการใช้นี่เลยค่ะ ยางวงนะคะ เพราะกระดูกไก่อ่อนนี่เราสามารถดัดได้ และไก่ที่ได้เราก็จะไม่พิการ วิธีการง่ายๆนะคะ โดยวาง โดยนำไก่นะคะ ลูกไก่ นี่นะคะ อันนี้อาจจะดื้อหน่อย เป็นการทำกายภาพนะคะ ก็คือเอายางวงเนี่ยใส่ลงไป ที่ขาไก่ ทั้งสองข้าง นี่นะคะ นี่นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ใส่คล้องไว้อย่างนี้ แล้วเราก็พาไปเดินเล่นสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เอาออก เป็นการกายภาพนะคะ เพื่อให้เขาฝึกหัดเดินให้ขาเข้ากันนะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆในการใช้ยางวง เราก็แค่คล้องนะคะ ไม่ต้องรัดให้แน่น ลองทำกันดูนะคะ